ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดาวความรักสถิตอยู่ในภพเรือนการเงิน แล้วย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทาง ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในภพเรือนความรักเกิดใหม่ ภพเรือนความรักสดใส เป็นราชาโชคด้วย ดาวอริและดาววินาศสัมพันธ์กับลัคนาและดาวความรัก แต่ดาวประจำตัวมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ คนโสดสนิท ดาวความรักเกิดใหม่ กุมกับดาวความรักอยู่ในภพเรือนการเงิน มีสิทธิ์พบรักกับคนฐานะดี แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ช่วงนี้เขาเป็นสายเปย์ตัวหายไป แต่อาจส่งของขวัญมาแทน รักนะ แต่ขอไปหาเงินก่อน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คุณอยากได้อะไร เขาจัดหามาให้ได้ ยกเว้นเวลา เขาจะยุ่งยุ่งหาเงินและเดินทางบ่อย ไม่มีเวลาเท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดว่าต้องการทราบดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทางไลน์ค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 สถานะ 1 คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะ คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะเป็นแค่แฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วก็ได้ค่ะสำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวธนูลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าธนู ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสยังคงสถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพเรือนความรักสดใสภพเรือนความรักเกิดใหม่ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วย แถมยังกุมกันกับดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตเนี่ยท่านเป็นดาวสองขั้วนะคะ เป็นดาวที่อาจจะส่งผลในเรื่องของการมีสติ การมีสมาธิ การมีจิตใจที่แน่วแน่ หรืออีกขั้วหนึ่งก็คือฟุ้งซ่านไปเลย เพ้อเจ้อเพ้อฝันไปเลย หรือว่าคิดเยอะคิดมากหวาดระแวงได้ง่ายไปเลย ทีนี้ดาวพระเกตเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามาอยู่กับดาวดวงไหน พอมาอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่ ก็จะส่งผลด้านดีมากกว่าด้านเสีย แต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วย ถ้าพื้นดวงเดิมเนี่ยดาวพระเกศสถิตอยู่ในภพเรือนเสียหาย ก็อาจจะมาก่อกวนทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก ขี้หึงหวงขี้หวาดระแวง หรือว่าไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจในตัวเองได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้แก้ได้นะคะ โดยการพยายามที่จะหมั่นนั่งสมาธิอยู่บ่อยๆ การนั่งสมาธิการฝึกจิตจะทำให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ไม่คิดฟุ้งซ่านอะไรได้ง่ายนักค่ะ ทางด้านดาวความรักคือดาวพระพุธในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง14 สถิตอยู่ที่ภพเรือนการเงินราศีมังกรทำให้คนรักคนคุยของคุณจะมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ แล้วก็พอย้ายไปอยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทาง คนรักคนคุยจึงอาจไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ มักที่จะต้องออกไปนู่นไปนี่มานั่นไปงานสังสรรค์ไปงาน networking หรือจะต้องเดินทางเพื่อไปติดต่อทางด้านการสร้างเงินสร้างรายได้ เดินทางไปหาเงินสำหรับคนโสดสนิทก็ต้องไปดูที่ดาวความรักเกิดใหม่ร่วมด้วย ซึ่งในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง5ดาวความรักเกิดใหม่ทับตัว กุมกันกับดาวพระศุกร์ด้วย ทำให้คุณมีเสน่ห์มาก แต่ว่าดาวความรักไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนการเงินในตอนนั้น จึงมีโอกาสที่จะก่อเกิดความรักเกิดใหม่ได้กับคนที่มีเงิน กับคนที่มีฐานะดี แต่เนื่องจากว่าเขาจะมุ่งมั่นในการหาเงินหารายได้ซะเยอะ เพราะว่าดาวประจำตัวเขาอยู่ในภพเรือนการเงิน ถ้าตอนที่เจอกันเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสทีเดียวว่าคนคนนี้จะเป็นคนรวยแต่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าไม่ได้เน้นไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่โฟกัสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ซะมาก แต่ก็ดูว่าเขาก็เป็นสายเปย์อยู่เหมือนกัน เพราะว่าพอดาวความรักเกิดใหม่ความรักสดใสย้ายเข้ามากุมกันกับดาวความรักเนี่ยแล้วมันมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยแล้วก็เป็นดาวแห่งความสว่างไสวเนี่ยสัมพันธ์ดีด้วย ก็เลยทำให้คนคนนี้นะก็อาจจะไม่มีเวลาเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างจะเป็นสายเปย์ค่อนข้างเอาอกเอาใจดีในแง่ของการที่ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ดูแลด้วยเงินนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีไปเลยนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณก็เป็นราชาโชคด้วย ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง อยู่ดีๆก็มีคนสายเปย์มีคนใจดีนะคะ ไม่หยิบยื่นของขวัญของกำนันให้ แต่ตัวอาจจะไม่ได้มานะ มาเป็นของแทน ก็อาจจะมีการสานสัมพันธ์กันในลักษณะนี้สำหรับคนโสด ส่วนคนมีคนรักคนคุยนะคะ จริงๆไม่ได้ดูว่ามีปัญหาอะไรนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีทั้งดาวอริ แล้วก็ดาววินาศมาสัมพันธ์กับดาว ความรักแล้วก็ลัคนาเนี่ย แต่ว่ายังดูว่าเป็นปัญหาน้อย ยกเว้นว่าในพื้นดวงเดิมเนี่ยมันมีดาวอะไรที่มาก่อกวนลัคนาของคุณ หรือว่าดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนเสียหาย หรือว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนเสียหาย ก็อาจจะทำให้คุณนอยได้ง่ายๆ กับการที่คนรักคนคุยเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่ก็คงจะไม่ได้นอยหนักเกินไป เพราะถึงแม้ไม่มีเวลาให้ แต่ก็มาเป็นของขวัญของกำนันแทนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนที่ก่อเกิดความหวังใหม่ มีความรู้สึกพิเศษกับใครบางคนที่คุณอาจจะได้เจอจากการเดินทาง หรือจากการทำงาน ไพ่ประจำตัวของคนที่จะเข้ามาเป็นความรักของคุณได้ไพ่10ไม้เท้า แปลว่าคนนี้ทำงานดีทำงานเก่ง มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หาเงินเก่ง และแบกภาระเอาไว้เยอะ แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการงานโฟกัสในเรื่องของการงานมากทีเดียว จึงทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นเรื่องของไพ่ราชาดาบ ราชาดาบเนี่ยก็คือการมีความจริงจังจริงใจที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ราชาดาบเนี่ยเขาไม่ค่อยเน้นเรื่องความรักเป็นหลักนะคะ 70% เป็นเรื่องของการทำมาหากินสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ 30% ถึงจะให้กับความรัก ถ้าตัวของคุณเองไม่ได้เป็นคนที่ต้องการความรักอะไรมากมายนะ เข้าใจว่าคนที่เข้ามาคนนี้เนี่ยเขาต้องเอางานเป็นหลักนะ หาเงินเป็นหลักนะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ก็ดูว่าค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปได้คือถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่ก็ดูมีความจริงจังจริงใจพอสมควร แล้วก็พอเขาได้ไพ่10ไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีความพยายามเหมือนกันนะคะ10ไม้เท้าคือคนที่มีความพยายามนะที่จะสานสัมพันธ์กับคุณแต่เวลาของเขาอ่ะมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ตำแหน่งไพ่ความสัมพันธ์มันก็เลยมีอุปสรรคนะคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณน้อยง่ายถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจการสานสัมพันธ์มันควรจะต้องเช้าถึงเย็นถึงสิทำไมบางทีมามาหายหายไม่ได้เข้าใจว่าเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเป็นหลักเขาไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยคุณก็อาจจะปล่อยคนนี้หลุดมือไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแล้วคุณก็ชอบ enjoy กับการที่เขามีของขวัญของกำนันมาให้บางทีตัวไม่มาก็ส่งของขวัญมาให้อะไรแบบนี้นะคะคนนี้ดูมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปได้ยืดยาวแต่จะช้าหน่อยเพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่พระอยู่เลยไพ่พระก็แปลว่าเป็นไพ่คนโสดไพ่พระเป็นไพ่ที่เชื่องช้าในเรื่องของความรักแต่ไพ่พระก็บอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดังนั้นคุณเจอความรักในช่วงนี้เป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สกรีนมาให้แล้วว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมขยันขันแข็งแต่อาจจะไม่ได้หวานแหววโรแมนติกถ้าคุณรับได้ว่าความรักจะไม่ได้หวานแล้วคุณชอบคนชอบทำมาหากินชอบคนมีฐานะดีให้ลองเปิดใจให้กับคนนี้อาจจะเป็นความรักดีๆได้ในอนาคตค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วยก็มีความรักให้กับเขาดีแต่ราชินีถ้วยเนี่ยนอยเก่งนอยง่ายคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยคิดจุกจิกได้ง่ายส่วนไพ่ประจำตัวของเขาเนี่ยได้ไพ่2เหรียญ2เหรียญเนี่ย1คือเขามีความเป็น infinity กับคุณดังนั้นเนี่ยเขาก็รักไม่รู้จบยังไงเขาก็วนๆกลับมาหาคุณแต่2เหรียญคือเรื่องของการไม่ balance ดูจากที่หน้าไพ่นะคนคนนี้เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ infinity ขึ้นก็จริงอยู่เป็นสัญลักษณ์คล้ายเลข8แบบนี้นะคะก็คือว่ายังไงก็วนไปวนมาอยู่กับคุณ แต่ว่าเขายืนโดยเอาขาข้างหนึ่งติดพื้นขาอีกข้างหนึ่งยกขึ้นแปลว่ายืนแบบนี้มันโยกเยกมันไม่ balance แปลว่าเขายังหาจุด balance ในการที่จะแบ่งเวลาให้กับคุณให้มันสมดุลยังไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีการหมุนเงินมีการทำมาหากินไพ่สองเหรียญนี้เป็นเรื่องของการรับ job เยอะด้วยแปลว่านอกจากมีงานหลักแล้วยังมีงานเสริมอีกจึงทำให้ไม่ได้มีเวลาในเรื่องของความรักมากนักอย่างไรก็ตามไพ่ในความสัมพันธ์เป็นไพ่ของความขยันขันแข็งและสม่ำเสมอทีนี้ไพ่ใบนี้จริงๆมันสม่ำเสมอมันย้อนแย้งกับไอ้ไพ่สองเหรียญนี้หน่อยคือมันมามาหายหายนะคะแต่ว่าพอมาอ่านร่วมกันแปลว่าเขาพยายามจะสม่ำเสมอแต่ด้วยหน้าที่การงานด้วยการทำมาหากินของเขามันสม่ำเสมอได้ไม่เต็มที่นักแต่เขาก็จะสม่ำเสมอโดยการที่ถ้าบางทีตัวมาไม่ได้จะส่งของขวัญมาให้แทนอาจจะเป็นลักษณะนี้เพราะดูว่าเขาหาเงินเก่งทีเดียวในช่วงเวลานี้คือก็รักคุณนะแต่ขอไปหาเงินก่อนรักคุณนะแต่ยังไม่พร้อมที่จะเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่ได้พร้อมจะให้สถานะเพราะอยากที่จะสร้างฐานะของตัวเองก่อนไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่สองไม้เท้านี่คือไพ่ของการที่มีการ communicate กันดีดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะนอยง่ายคิดเยอะคิดมากง่ายแต่เมื่อเขามีเวลาแล้วคุณหาเวลาที่จะคุยกับเขาถามเขาไปตรงๆเลยว่าอันนี้ไปทำงานจริงไหมคือบางทีคุณก็นอยว่าที่เขาหายไปถึงแม้จะส่งของขวัญมาก็เถอะแต่ว่าเขาหายไปนี่คือไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าไปทำงานจริงหรือเปล่าเนี่ยมันมีความนอยตรงนี้ง่ายๆได้อยู่เหมือนกันแต่พอคุยกันแล้วเนี่ยคุณก็เข้าใจอะไรได้ง่ายเขาก็พร้อมที่จะอธิบายเพราะฉะนั้นเลยดูว่าเดือนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะยกเว้นไม่ค่อยมีเวลาให้เฉยๆค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่นอยง่ายแต่ก็ไม่ถึงขั้นหนักหนาอะไรจนเกินไปเพราะว่าเป็นแค่ไพ่เด็กนะคะบางทีก็เอ๊ะไม่มั่นอกไม่มั่นใจว่าคนรักยังรักเราดีอยู่ไหมคนรักซื่อสัตย์กับเราไหมเพราะว่าดูเขาไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินไปมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ไพ่ประจำคนรักนี่ได้ไพ่3เหรียญก็แปลว่ามีโอกาสที่จะมีงานสังสรรค์มีงานที่เขาจะต้องไปเข้าร่วมเยอะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่และไปในแต่ละงานบางทีก็ไม่ได้พาคุณไปด้วยก็เลยทำให้คุณนอยๆหน่อยนะคะแต่ไพ่ความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ใบนี้หนึ่งอ่านได้ว่าคุณอยากได้อะไรเขาหามาให้หมดเนี่ยเป็นไพ่ของการจับจ่ายใช้สอยแบบมือเติบได้เลยก็แปลว่าตอนนี้คนรักเป็นสายเปย์ทีเดียวอาจจะไม่ได้มีเวลาให้แต่ยื่นบัตรเครดิตให้เลยแล้วเอาไปรูดเอาเองเลยอย่างนั้นก็ได้ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับออนไลน์ด้วยดังนั้นถึงแม้ว่าตัวเขาไม่อยู่แต่เขาก็ยังคุยออนไลน์กับคุณได้อย่างสม่ำเสมอไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ที่สวยไพ่6ถ้วยก็คือไพ่ของความรักที่ยังมีความอบอุ่นใจเป็นไพ่ของความรักที่พยายามย้อนกลับไปในช่วงเวลาเดิมๆที่เคยมีเวลาให้แก่กันดังนั้นดูว่าถึงแม้ว่าเขาจะมุ่งมั่นทำมาหากินยุ่งๆอาจจะทั้งหาเงินอาจจะทั้งเดินทางไกลบ่อยๆจนไม่ได้ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่แต่ยังไงเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีเวลาเขาจะทำให้ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาต้องมนเขาจะพาคุณย้อนกลับไป สู่ในช่วงวันวานวันที่เคยหวานแหววโรแมนติกกัน อาจจะแค่เวลาน้อยนิดสักครึ่งวันที่เขามีให้ หรืออาจจะเป็นวันวาเลนไทน์ก็ได้ ที่เขาอาจจะมาจัดดินเนอร์หรูให้กับคุณทั้งวันอาจจะไม่มีเวลาเลย แต่พอถึงช่วงกลางคืนและอาจมีดินเนอร์หรูรับวันวาเลนไทน์ซะหน่อยอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณมีความสุขดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ